พระคาถาคุ้มครองตัว พระคาถาคุ้มครองตัวบทนี้ท่านว่าเป็นพระคาถาที่ใช้แก้คุณไสยมนต์ดำป้องกันคุณไสยมนต์ดำและภูตผีต่างๆ
ตั้งนะโมสามจบแล้วภาวนาพระคาถา นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมผีพายหนังวัวหนังควายมาบังตัวกู หกชั้นปกเจ็ดชั้นปิด แสงสีแสงคนทำกูมิต้องกลับไปหาเจ้าของมึงเถิดโอมมากระทดโอมมากระเทิดกลับไปหาเจ้าของมึงเถิดนะโมพุทธายะ พระโคเสนังฉันจะนอนให้เธอนั่งฟังฉันสั่งแล้วอย่าลืมฉันจะไปนอนกับพระพุทธไปหลับกับพระวินัยฝากหัวใจไว้กับพระธรรมนะไม่รู้โมไม่เห็นผู้ใดทำเข็นวินาศสันติ